ดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้มารีวิวแอป Go Winner นะครับก็เป็นแอปหาเงินออนไลน์นะ มันเป็นแนวเล่นเกมนะครับอันนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับ ให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการ 24 พฤษภาคมนะครับมาดูกันว่ามันมีโอกาสจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ อ่ะก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้เนี่ยผมก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ มาดูในส่วนของการถอนกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินทาง Facebook แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ว่ามันมีโอกาสจ่ายไหม เช็คอินประจำวันนะครับก็จะประมาณขอแคปหน้าจอนิดหนึ่ง กดรับไปโอ้โห ถ้าเราดูโฆษณาจะได้คูณ3นะครับก็จะประมาณนี้ ได้แสนคะแนนนะครับมาดูในส่วนของการถอน ตัวนี้เนี่ยเราจะมีอัตราการจ่ายนะครับก็คือ 1% นะครับ ผมคิดว่ามันจ่ายอยู่นะถ้าเป็นประมาณนี้นะครับมีค่าธรรมเนียม1บาทนะครับ แล้วก็ ส่วนการถอน 1% เดี๋ยวนะ อันนี้เราจะได้กี่บาทครับเนี่ย การแลกเปลี่ยนเดี๋ยว 50,000 คะแนนเท่ากับ9บาท อัตราการถอน 1% เดี๋ยวขออนุญาต เล่นดูก่อน มาเล่นยังไงสปิน โอเคเราต้องกดสปินนะครับ เดี๋ยวขอพิจารณานิดนึง อ๋อไอเหรียญตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวนะ มันเอาไว้แลกเปลี่ยนอย่างเดียวส่วนเงินก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นการถอนไหมเนี่ย3บาท 1% ถ้าเราจะถอนได้ ถอนขั้นต่ำน่าจะ10บาทนะถอนขั้นต่ำ10บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ คือเราต้องเล่นให้ได้ 1,000 นะครับ ตัวนี้เนี่ยประมาณ 1,000 นะเราถึงจะถอนได้นะครับ 1% เดี๋ยวลองกดไป ไม่กดค้างไว้ได้ไหมเนี่ย กดค้างได้ เดี๋ยวมาลองดูโฆษณาเด้งมาละ ถามว่าจ่ายไหมผมว่ามันจ่ายนะคือมันอัตรามันไม่สูงนะครับแต่ว่า คือเราต้องดูโฆษณาเรื่อยๆนะครับก็เป็นแอปประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเห็นแนวประมาณนี้ก็เห็นหลายแอปละแต่ก็จ่ายอยู่นะ แต่คือใช้เวลานะครับในส่วนของการเล่นนะ ขออนุญาตเปิดกลับนิดนึง อ่ะ อะไรวะเนี่ย มันมีให้รับรางวัลอย่างเดียวแล้วก็โฆษณาขึ้นมานะครับ อ่ะก็เอาไว้แต่ละคนนะครับเผื่อเอาไว้พิจารณานะครับก็คือมันมีโอกาสจ่ายแหละ แต่ว่าโฆษณาเนี่ยดูยาวๆเลยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ โอ้โหแต่ว่าโฆษณาเนี่ยน่าจะดูเกินพันอยู่นะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ